สบายดีพี่น้อง
ผักอะไรนะผักนะ
มาเด้อพี่น้องกินตำหมัก
อืม
เฮ้ย
ฮงกินข้าว
ปลา
สวัสดี
เที่ยง
นิ่นนี่มีในตู้
พี่น้อง
ขึ้นไปลุงขึ้นไป
เย็นเลยเนี่ย
สุกแล้ว
ปลานิ่นตัวใหญ่อ่ะ
สุกแล้ว
เขาไปให้ตู้มาว่านคืนหนึ่งเนี่ย
อ่าครับ
เจ้าเรามาเห็นแต่อัน
กลางมัน
นางมัน
ไม่ใช่
ไม่กระตุก
เมื่อวาน
มันก็ไว้ในตู้เย็นให้ลุงกินหน่อยครึ่งหนึ่งไว้ให้โต๊ะครึ่งหนึ่งค่ะ
โอ้ไม่บอกเนาะ
เอาน้ำแข็งมาใส่ละพอยมิ้น
ก็เลยได้
มากินนางมันหุบใส่หุบใส่ก็พุด
น้ำแข็งใส่ถุงหนึ่งแล้วก็น้ำน้ำก้อนน้ำ
ก็เลยได้กินที่ไหนครับ
อยากกินอะไรเข้ามา
เข้าไปลูกเข้าไป
อ๋อมึงมิน
ป้ากันยับเข้าไปอีกที่ทางทางโพ
เออเข้ามาแล้วให้ให้พอชิ้นมันไปหลังมันกินน้ำบุ
อืม
เออจีไปนั่งน้ำบังคับสิดอกเพชรบลอย
เออ กินกับขาลูก
อ้าวกินเลยกินเลย
อืม
มึงยังขับมาลุงเทน
ปลาหมึกอ่ะ อืม
อืม
เฮ้ยมาไปลูกมาไปไปไหน เดี๋ยวพ่อมาเดี๋ยวพ่อมาแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อมาแล้ว
อืมงานในเจ้า
ได้เอาน้ำนี่ใส่ก่อน
ไว้ลุงกินหน่อยครึ่งหนึ่ง
มา
มามามาหาพ่อมา
ไว้แม่มิ้นครึ่งหนึ่งมาว่าเมื่อวานปลาเด้
มันไม่หายไปมัน
มาหาพ่อมาเออ
เอาแต่หมกปลาเมื่อนั่น
อ่ะเดี๋ยวเขาถึงมา
มันอยากเหรอ
อืม
ให้มกป่าป่า
อืม
ให้มกป่า
อืม
โอ้ยไอ้
มึงปลามันกินนะ
บอกตั้งแต่
ลูกร้อนน้ำแข็งด้วยก้อนหนังหนังหนัง
จ้า
เหลือให้หนูด้วย
หึไม่ลงเลย
มามาพ่อกินเนาะ
เหลือน้ำแข็งให้หนูด้วย
ไหนอะ ไหนไม่ลงอะ
ยำเนาะยำเนาะยำแต่ยำเนาะ
ไหนอะ ทำไมละสูทำไมไม่ลงอะ
บางก้าว
อ้าวไม่เหลือเลยพี่น้ำลงหมดแล้ว
เอาเอาปลามันเลย
น้องน้ำเสียบ่เนี่ย
กินอยู่ปะ
มันบ่ออกเลย
เอา
อ้าวชัวแล้ว
คือกินหลอดทุกคนมามันกินด้วยน้ำ
บิด
แล้วให้หนูสักสองสามก้อน
เฮ้ยเฮ็ดเป็นไงลูกอ่า
อ่ะจัดไปสี่ก้อนไปเลย
เป็นแบบไหน อืม อืม มาไป อืมแซ่บ
กินกิน
จุ๊บไปอืมจุ๊บไปเดี๋ยวด้วยอืม
ยำเลยพี่เลย
อือหือลือเลยบ่
ยำก่อน
นี่ไงแล้วกูว่า
มันเหงาเรื่องกูบาน้อย
อืม
อืมอยู่กับเบียร์มันกูทำเนาะทำไมอื่นเขาแล้ว
สวยไหมไม่สวยพอมั้ง
เออได้ยินไหมได้ยินไหมครับ
ชัดเจนนะ
เดี๋ยวมามาพอ
นี่อืม
เนี่ย
ชัดเจนนะครับบอ
แซ่บบอก
แม่ไม่สวยกว่าเธอเนาะ
ยังไม่พอ
สวยแต่ไม่พอ
หนูบอกว่าสวยไม่พอ
อ่าสวยไม่พอ
ไม่ใช่ว่าไม่สวยนะ สวยแต่ไม่พอ
ใช่สวยไม่พอ
เออ
สบายดีพี่น้อง
มา
สวยไม่พอก็เหมือนไม่สวยนั่นแหละเนาะ
สบายดีสุขสุขคน
อืม
โอ้ยแต่ยังไม่ยังไม่ไม่พอใจไง
ใช้จอกมาพอหายมา
มากินข้าวก่อนที่ไปเอาให้
ยังไม่เข้าขั้นไง ครับมาลูกมาไป
กินลูกกินใส่ขาวน้ำ
ไหน
อ่าผักหลายแท้นี่
มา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 ขอของมา
อ่ะหอมป้อก็มีจะหน่อยเน่าด้วยเนี่ยอะไรนี่พูดใส่รถ
มาแม่แม่น้องเทนกินด้วย
มาเด้อมังก่อนเลย
ชุมแพ
คือบ่เอาปลาหมึกนะให้เราเนี่ย
โอ้ยอย่างนั้นมัน
พอมันนี่ระวังเตรียมน้ำให้ล้างลูกตัวเด้อเฮ้ยตอนที่เข้าอีกลูกนะลูกน้อยตัวนั้น
โดย
คือใจ
อืมงั้นไปลูกมาไป
ไปผสมมา
ไหนขนมอยู่ไหน
อืม
แคบนะแคบไหมแคบป่ะ
แซ่บ
อืม
น้องแข็งหนูอ่ะ
เนาะ
นี่อ่ะ
แคบป่ะ
เอาน้ำแข็งหมดแล้วละลายคุณนาย
ฮะ
หึน้องสิแบ่งน้ำแข็งครับเอื้อยให้
อ๋อ
อืม
เลย
อืมน้ำแข็งให้
มึงไปป้ามึงซื้ออะไรน้อยนั่นแหละ
แกงนะ
อืม
ว้า
โอ้ยไม่น่ารักเลยไอ้มังกรนี่
อืมนักเลงป่ะ
นักเลงเกิน
เราไหมเนาะ
หน้าหน้าด้วยจะตีหมอไปสิบแกล้งหมอหมอดื้อ
อืม
อยากให้ยอม
พอเทนมาท่วงแล้วมันเลยบ่ถือเลข
เออ
ห่วงเพียง
ว่าไง
กินเลยลุงเอ้ยกินเลย
บ่มันบังอืมแซ่บให้พี่น้องเอ้ย
ใครถูกต้องสามงวดแล้วเนาะอืม
ครับ
สามงวดติดแล้ว อืม
มันก็เลยบา
อืม
แม่น
กูเจ้ามือไม่กล้าขายให้ป่ะ
มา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 พอเขานะมาพอสิให้นะ
ถูกทุกวันบ่พี่นก
ได้เลยค่าไข่นะ
อ่า
เออเออบ่เอาก็บ่เอาบ่เอา
มาแล้ว
ดูเลยสามตัวอีกต่างหากนะ
ยอกเอาไปเลยลุง
ครับสามตัว
อืม
ยอกเอาไปเลย
อีก
เอาไปแล้วนะครับ
นี่ยอกเอาไปบังมันให้มันจังบ่เข้าไป
มา มาลุง
อ่ะ
อย่ามันอยากไปยุบเชเจียวนะพอดีหางปืนก็ไปอีก
อ่ะสุดแล้วบางแล้ว
อืมบังไว้
อืมบังรถบังรถ
งานเป็นแขกแล้วเอง
นี
ไปไปไป่สวรรค์เข้ามาตอนแรกผมรู้สึก
อืม
ทำงานอยู่นอก
พี่กัน
เก่ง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 พี่มายืนทางพี่ลูกมายืน
อ่า อืม
มายืนทางพี่นะ
อืมของน้ำ
น้ำน้ำน้ำ
เก่ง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  เฮ้ยเฮ้ยกินก่อนกินก่อนกินก่อนจนไม่แพ้
เนี่ยปลาสะไม่มีเนื้อนะครับเหลือแต่หัว
ออกรถนี่
เพราะว่าหัวมัน
ถ้าบอลลงนะครับ
อยู่เป็นชำแหละมาแล้ว ไหนตัวใหญ่ไหมนี่เปล่า
มาลุง
ครับ
เนี่ยปลาสะเนี่ยสูงกว่านั้นนะ
นี่นี่ว่าป่าสี่ปี
นั่นแหละยอดมากใหญ่มาก
มากกว่าสี่ปี
อืม
มับ
พอเสียก็สามอีพอตายก็สามปีละ
อืมได้ไหมเนี่ย
ปล่อยตั้งแต่เฮิงๆอ่ะ
ก่อนหน้านั้นอีกวะ
อืม
ปลาเค็งก็ไปปล่อยไปเข่งขู่ก็ไม่เห็นมีปลาเค็ง
ถ้าตัวก็มี
ไปหมดโอเคนี่มันอยู่แล้ว
อืมมันปีนไป
ครับ
อย่าเห็นโทรศัพท์เอื้อยมันสิแตก
น้ำมาจนแซมเนาะ
อืม
เออ โอ้โห
อืมที่เหลือก็ตากบนหลังคาน่ะปลานอก
เนี่ย
อืม
เออ
อะนั่งลงไปนะ
เออเออเออบ่ได้
ใช่ละ
จำได้ของหนูมัน
จังเอาบ่ได้จังเอา
กินบ่
จะเบี้ยว
อืม
บ่ได้จังเอาเลย
โอเคน้องนั่นอะไรปักละลายจ้ามันจะเบิดเนาะ
อุ้ยมันเผ็ดมันเผ็ด
น้ำบ่นั่นก็บ่เห็นดอกปลาเก่ง
เรื่อยน้องไปเรื่อยฮะเอามากิน
มันไปน้ำน้ำเว้ย
บ่เนี่ยแล้วป้อนเขามันก่อน เออพอสิป้อนอยู่นี่ตัวก็มีอยู่เฮ้ย
มามาไปมามามา อ่า
อืมอยากกินนะ
มีกินน้ำเปล่า
เออ
กินนะ
เอาเอา
มีกินน้ำ
โอ้ย
หันหันติดกันนะมามาเพชรบอก
มาเว้ยนี่เด้พอนาหายนะ
อันนี้เอา
เย็นเย็นเย็นเด้อ
จะอิหยังบลึมบลึมบลัมอยู่
อ้าว
มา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 พอให้กินมา
โอ้มันเลยใหญ่
อืม
ดีใจที่ได้กินน้ำ
น้ำเย็นอยู่หานะ
เอาละ
อือฮึ
ให้เสร็จเลย
เห็นป่ะ
อืออือฮึเดี๋ยว
ยางไปเลยลูกยางไปเลย
นะคอยก้มมาหน่อยหรอก
ก้มก้มมา
ไปเลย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 
เออ
เออ
ไปเด้อผู้สาวกูก็ยิงไอ้บอลกู
อืม
ใครจะได้ยินเนาะ
อืมเรียบร้อยไง
ถาม
กินข้าวแล้วผู้บ่าว
เรียบร้อย เรียบร้อยไง
เขาผู้บ่าวน้อยก็ได้
อืม
ดูจนคอสิเป็นเรียนซูนี่
อืมโอ้ยอีเป็นเครือแล้วคะแนนนี่
อืม
เออ มามาพอให้มา
บ่แม่นนะลูก
นี่นะ
ลูกว่ายังเหี้ยมบ่
เอออย่ายื้อไปได้
ลูกลูก
มามามาเขานะพอสิปอนนะมา
ป้ากับแก่ตู้ไปแก่ไปส่งบ่น้องแก่บ่น้อยน้องที่บาง
แกไปส่งยัง
อืมเก่ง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 
เขาจะไปกินมูลบ้านเขาเด้
เก่ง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 
มาพอนะ
อืม
เอายัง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 
วันที่เท่าไหรก็บุญนะบ่
มาเอิญ
เอายัง
มื้ออื่น
โอ้
บ่มีพี่น้องมันได้บอกเลยเฮ้ย
คิตตี้เนี่ยกำลังเฮ็ดหางเฮ็ดหยังคิตตี้นะฮะ
เออเขาจะเตรียมแต่นี่เด้สิบสี่เนาะ
อ่า ติดไฟติดหยังเฮ็ดบอลนั่นน้ำมันลายอิหยังก่อน
มันไม่ได้บอกไปเว้ย
ติดดัน
เทิงนะ
พี่จิ
เด็ดโฟมนะบ่ปาร์ตี้โฟมนะบ่
สปริงเกอร์ สปริงเกอร์น้ำ
ไปจีพง
อ๋อแล้วก็สปริงเกอร์น้ำเด้เขาเปิดตลอดทั้งเทิงนะ
เดี๋ยว
ให้มันเย็นตลอดเฮาวันที่เท่าไหร่เฮาว่านะลุง
บ่มีห้อง
ข้าวบะเปียกสิ
เฮานะ 15 16เนาะ
โอ้ย
อืม
มันก็
15
ข้าวบะเปียก
สุ่มละ
16
เอาลูก
ปูค่อยว่า
สิไป15 16ลุง
อืม
เอาเด้อปู
ทีมเคย15 16นั่น
กูใช่นะเฮ้ย
แม่น ตามเคย
แม่น
จ้า
เฮาไปมือคนหลายโลด15กับ16 13 14เฮาบ่ไป
สิบสี่เข้าไปเฮา
เออเฮาสิไป15 16
วันที่สิบสี่ที่แม่บ้าน
โตกันนัด โตกันนัดผู้สาวน้อยโลด
อืม
ที่
ลูกชายบ่เสิร์ฟ
อืม
เออเอา
เออไม่เนี่ยตัวกระดาษผู้สาวหน่อยไปโลดที่หมายพกอ่ะ
ก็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 พอพอก่อนพอก่อนพอก่อนบาย
ว่ายผมรักไหม
กินหลายเกิน
ฮ่าฮ่าฮ่า
จวดจัดจวดจัด
มามามาเอากินข้าววันนี้กินข้าววันนี้
ใช่ไหมใช่
เนี่ยเฮ้ย
เพลง
ไม่มีไหม
ปลาน้องหมอ
แทบสิบ่มีตอนมะฮุ่งเลยพี่น้องเอ้ยมีตอนห้อย
อันแล้วก็ยังไม่ใส่
อืม
อืม
กินหมดซะเอาละเอามันกินเธอเดียวให้มันหมดซะอืมอืมเปียกเปียกโทรศัพท์เอ่ยนี่เปียกพ่อเลยมาจากลุงเบิ่งลุง
มาเถอะ
แซ่บ
ครับ
อันเนี้ยคลิปแล้วพ่อเลยลุง
คุณจะได้เก้านาที
อื้อหือเวลาไปเดินเตะเอามาพอเอาปีนมันให้มา
เอายังไง เขาอยู่กับเพื่อนอยู่แล้วอืม
เอาบ่
เจอเมียดป่ะ
หึ
เอาบ่ผักตัวใหญ่อันนี้
ยัง
เช้าเอื้อยนอนอยู่ตีกำลังตีอยู่
กระเทียมมาตัวนี้
อ๋อ
อืม
ทำไมกินก่อน
โดยโดย
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
อืม
โดย
อืม
หัวเอือกใจ
อ่า
เนื้อน้องอะมันบริสุทธิ์มันเนี่ยเนาะอันนี้ตัวเอง
จับตัวง่าย
ต้องเจอข้าวเลย
จับตัวง่าย
อืม
แต่เขาเลือกเขาเลือกบ่
อืมหอยนี่
ปลา
เออปลาอันนี้เดี๋ยวจะปลาเจ้านี่
เราธรรมชาติแล้วแต่เขาไม่ได้เคยได้วิทย์เงินมันก็ตัวใหญ่
เราบ่เคยเอาเพราะ
อืม
มันกินกุ้งบ่
บ้านน้องไม่มี
ปลากินกุ้งเนาะกุ้งเขาหลาย
อ่า
มันทุ่งลายบ่
กุ้งหลาย
ก็อยู่ร้อยแล้ว
โอ้โหรถเขามาแรง
มีร้อยหกสิบเนาะความเร็ว
นี่ว่ารถแล้วนะนี่ดูอะแป๊บเดียวแห้งอีกแล้ว
อ๋อ มันเป็นเรื่องในป่า
นี่เขาไม่ค่อยแดดด้วยเนาะ
ครับ
ถ้าแดดแห้งระบายกันนี่อีกเนาะเนี่ย
อืม
โอ้ยขี้เล่นเลยลองปูนมาเลย
เฮ็ดหยังนะ
พอดีปูนสิกัดทุกคน
เดี๋ยวเปิดน้ำเดี๋ยวเปิดน้ำอาบบ่นั่นนะ
ฝนสิมาแล้วฝนสิมาแล้ว
อืม
มีมีบ่ผ่าตัง
นี่เหลือกันหดอยู่เทิงปะบ่อึดดอกเออ
เอากระดังมาห้อยกันแล้วก็เปิดน้ำใส่
กันพอตั้งห้องนะที่เขาจันโอ้ย ปูนกัดโอ้อัน
ยาหมอนี่อยู่อยากเข้านำ
อืม
เอาเนี่ยอืมค่ะมือคำบางใหญ่เลยกินออกมาออกมา
หยับแม่คุณนาย
หามหาม
ใช้เบิ่งข่าวนะ
เอ๊ะเอ๊ะมูจะเกิดเกิดคำกันเอ๊ะลูกเอ๊ะเอ๊ะ
แอะบุดู แอะมาให้พ่อเบิ่งก่อนข่าวนะเออ
อืมมือหู
เอารถเอารถเอาเอารถเออ
อืมว่าเก่ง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 
อืม
เอ๊ะเอ๊ะลูกเอ๊ะบอลเด้อ
เอารถ
เก่งเก่งไหนตบมือกันอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอากินรถเออ
ตบมือกัน
เก่งเก่งเก่ง
ใช้บอดาในใช้บอดาสี่ดู
เออเก่ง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 เนี่ย
อืม
สี่สี่ใช้บอดานะไม่ใช่บอดาไม่ใช่
เนี่ย
เจ็ดบ่
เจ็ด
อืม
เออทะเบียนรถตัวมันมีเลขเจ็ดเฮ้ยเอ้ย
อ๋อบ่อยากมือนะ ลุงหายก็มันกินข้าวมันติดคอคู่เทือ
บ่ อืมมาไป
มาฮอดก่อนยังชื่อ
อืม
มีอยู่แล้วเจ็ดนั่น แต่บ่ฮู้มันสิมีอยู่บ่เลขสิออก
อืม
มันไปติดป้ายรถบ่เดี๋ยวนี้
แม่
อืม
เออถูกถูกพอเออบ่ได้พอเอาให้
ทุบเอาแล้ว
เห็นน้อยเห็นน้อย
ทุบเอาแล้ว
ราก
ก็ดาวปลาให้ทุบเอาโลดพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
อย่าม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 า
เก่งอันนี้
มาพอพอ
โทรศัพท์เอื้อยเด้ออันนั้นน่ะพอบ่พอแล้วไปเด้
อืม
เอา
อืม
ลาเลยเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้า
อืม สวัสดีครับ
อ้าวจะเราไปกินซะ
สู้ๆสบายดี
ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขคนสุขคนขอบคุณตัวกำลังใจขอบคุณตัวคอมเมนต์เด้อพี่น้อง
จ้า
ตีลังกา
เอ้ย
จ้าไปเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
บาย
บา
สำหรับคืนนี้สำบายด
ย
ี